สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการช่วยเหลือสำหรับคนที่ติดอยู่ในอุโมงค์ ก่อสร้างของรถไฟ ความเร็วสูงเนาะ นะคะ ก็คือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็คือคนจีนนี่แหละเนาะนะคะ ที่เขาติดอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ ทีมงานทางรัฐบาลจีนก็เร่งช่วยคนงานที่ติดถ้ำอยู่เนาะ โอ้ติดเป็น หกสิบกว่าชั่วโมงแล้วมั้งนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้า มายเลิฟ เจ เจ ก็ดูอยู่เนาะว่าใกล้จะถึงแล้ว แต่ว่า ยังมีชีพจรกันอยู่ค่ะ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคน ต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยที่ร่วมกันทำงานในตรงนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคน กลับออกมาอย่างปลอดภัยเนาะนะคะ เพราะว่ามันโอ้ยกว่าเราจะขนดินกว่าจะ เอาอะไรออกมาได้เนาะนะคะ มันไม่ใช่แบบง่ายๆว่างั้นเถอะค่ะ มันอุปสรรคเยอะแยะเนาะ เพราะมันเป็นอุโมงค์นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะว่า โอ้ยมัน หลายอย่างเนาะนะคะ มัน เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ในในส่วนนั้นเนาะ แต่มันสุดวิสัยเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะคะ มันจึงถล่มไปแบบนั้นเนาะนะคะ มันก็คง มี ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ มันต้องมีเหตุและผลของมันเนาะ แต่ว่ามันเกิน เกินที่เราจะ คาด คาดถึงนะคะ มันก็เลย ดินถล่มลงไปนะเนาะ คนที่อยู่ข้างในก็คือในอุโมงค์นั่นแหละค่ะ ก็คือออกออกมาไม่ได้เนาะ ไม่รู้อากาศหายใจจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาผ่านไป ลมหายใจของทุกคนเหมือนเราติดในลิฟต์นั่นแหละค่ะ ทุกคนติดในลิฟต์แล้ว พอถ้าลิฟต์ช่วยไม่ทันเนี่ยก็คือเวลาผ่านไปลมอากาศที่เราจะหายใจมันก็เบาลง เขาถึงบอกว่าเวลาติดอยู่ในลิฟต์เนี่ย พยายามอย่าขยับหรืออย่า อย่าร้องอย่ากระโตกโวยวาย ก็คือ ให้ค่อยๆผ่อนลมหายใจไปเรื่อยๆจนกว่านะคะ คือเราบอกให้คนมาช่วยแล้วเราก็อยู่นิ่งๆนั่นแหละค่ะว่าเราติดอยู่ในลิฟต์อยู่นะ ขอความช่วยเหลือเมื่อมีคนรู้แล้วว่าเราติดในลิฟต์ก็รอการช่วยเหลือนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนในกรณีนี้แหละค่ะเนาะที่ดินถล่มเนาะก็ขอให้ทุกท่านตั้งสติและมีสตินะคะ ก็ขอให้กลับออกมาอย่างปลอดภัยเนาะนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจทีม กู้ทุกๆท่านแหละค่ะที่ที่เข้าไปช่วยเหลือเนาะนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้คนที่ติดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนกลับออกมาอย่างปลอดภัยเนาะ ด้วยความเป็นห่วงทุกท่านแหละค่ะ แล้วก็น้ำท่วม ของประเทศเราด้วยเนาะก็คือตอนนี้ท่วมมาเห็นบอกไหลลงมาถึงสุโขทัยแล้วเนาะก็รอดูว่า กำลังเข้าสุโขทัยแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะถึงหรือยังเนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจทำงานนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูข่าวอีกเนาะนะคะ เดี๋ยวกลับจากทำงานนี้แหละค่ะ ก็พอดีมานั่งคุยก่อนที่จะเข้าบ้านเนาะ ก็ ดูแลตัวเองเนาะนะคะ ก็พยายาม ตรวจดูน้ำสำรวจดูน้ำถ้ามันเกินไป เขา ทีมกู้ภัยมาช่วยนะคะที่เข้าไปช่วยไปอะไรเราก็ต้องออกมานะคะ อย่าเพิ่งไปห่วงทรัพย์สินที่มีอยู่เนาะเพราะว่าทรัพย์สินนอกกายเนี่ยเอาเฉพาะที่ติดตัวเรามาได้นั่นแหละค่ะเนาะเพราะอย่างอย่างมากคนไทยเราก็คือยังไงเงินก็ต้องอยู่ในบัญชีกันอยู่แล้วเพราะสมัยนี้ก็คือส่วนมากจะใช้ทางโทรศัพท์มากกว่าเก็บโทรศัพท์เก็บเงินเก็บทองของตัวเองนะออกมานะคะที่เหลือเป็นข้าวของเป็นเครื่องใช้พวกนี้ ทิ้งไว้ในบ้านก่อนค่ะล็อกประตูให้ดีทิ้งไว้ในบ้านเนาะนะคะเพราะว่าน้ำมันมาเยอะแรงขนาดนั้นน่ะเราไม่รู้ว่า บ้านจะพังหรือไม่พังนะคะถ้าเรายังไปอยู่ตรงนั้นก็คืออันตรายกับชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะเนาะก็ออกมาก่อนพร้อมกับทีมที่เข้าไปช่วยนั่นแหละค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครนะคะ ทหารทหารเรือทหารอากาศทหารบกทุกหมู่เหล่านั่นแหละค่ะแล้วก็คนไทยทุกคนที่มีจิตอาสานั่นแหละค่ะที่เข้าไปช่วยทุกๆคนนะคะไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดง หรือคนบ้านๆธรรมดาที่ รู้จักวิธี ที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะก็คือมีจิตใจที่อาสานั่นแหละค่ะเนาะจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นให้อาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้ยาบริโภคอะไรต่างๆนะคะก็คือให้กับ ทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะถ้ามัน สูงเกินไปมันท่วมมากเนาะมันมิดหลังคาอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ออกมานั่นแหละค่ะเนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะค่ะอย่าบอกว่าเราไม่อยากทิ้งบ้านนะคะเอาชีวิตของตัวเองไว้ก่อนค่ะบ้านยังไงมันก็ตั้งอยู่ที่เดิมถ้ามันน้ำมันแรงมากไปมันก็อาจจะพัดบ้านเราไปได้แหละค่ะแต่ที่ดินเรายังอยู่ แต่เมื่อไรที่เราไม่มีที่ดินไม่มีที่ทางนั่นแหละค่ะ เราจะไม่เหลืออะไรนะคะ เนาะแล้วก็ถ้าชีวิตเรายังรักษาไม่ได้เราก็ไม่เหลืออะไรนั่นแหละค่ะ ก็รักษาชีวิตของตัวเองเนาะนะคะออกมาข้างนอกออกมาอยู่ข้างนอกเพื่อความปลอดภัยกับทุกๆคนนั่นแหละค่ะที่อยู่ในครอบครัวเนาะ พอดีมีรถเปิดเสียงเพลงมานะคะ มายเลิฟ เจ ก็เลยปิดนะคะ สต็อปไปก่อนเนาะ ไม่อยากให้มีเสียงเพลงเข้านะคะเพราะว่าเราทำ YouTube YouTube ก็ไม่นี่ คือมันจะไปติดอันนี้เนาะก็เลยต้องปิดนะคะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยมาเป็นกำลังใจให้ทุกหมู่เหล่าทุกคนที่เป็นจิตอาสานะคะไม่ว่าจะเป็น นะคะ สิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ ถึงก่อนใคร ถึงแม้ข่าวใหญ่ๆสื่อหลักๆจะไม่ลง จะมีแค่สื่อหลักไม่กี่ช่อง อย่างท็อปนิว สถาบันทิศทางไทยและก็อีกหลายๆสื่อที่ลง แต่ก็มีสื่อหลายๆสื่อที่เป็นสื่อหลัก จะไม่ยอมลงนะคะ จะไม่โปรโมท ให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ท่านช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้าง แต่จะไป หนุนไอ้คนที่ไปทำ ถ่ายเซลฟี่เพื่อโปรโมทตัวเอง หนุนจังเลยไอ้ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่เป็นไร ทุกคนที่เป็นคนไทยมองเห็น มองเห็นในการกระทำของแต่ละสื่อนั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรคนในสังคมย่อมมองเห็นสื่อไหนเป็นสื่อไหนนั่นแหละค่ะ ก็อยากให้ นะคะ คนไทยทุกคนนะคะ ช่วยกันค่ะ เปิดความจริงให้ทุกคนได้รู้ว่าเมื่อวันที่คนไทยประสบภัยต่างๆนานา ใครกันแน่ที่ช่วยเหลือคนไทย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือคนไทยก่อนใครเพื่อน นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ทหาร ทุกหมู่เหล่า ประชาชนที่เป็นจิตอาสา ประชาชนที่รักพี่น้องประชาชนรักเมืองไทย จะร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละค่ะ นั่นคือประเทศของเราคนไทยของเราแม้แต่ คนทั่วโลกคนไทยยังช่วย และทำไมคนไทยจะไม่ช่วยไทยด้วยกันใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ รักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลาคนไทยมีวิบากนะคะ อุทกภัยต่างๆนานา ก็ได้สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรานี่แหละค่ะ ที่ออกมาช่วยประชาชนนะคะ โดยเงินส่วนพระองค์นะคะ ไม่ได้มีเงินภาษีของประชาชนแม้แต่บาทเดียวนะคะ เพราะนั่นคือ เงินของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงนะคะ ท่านก็มีธุรกิจที่ท่านทำนะคะ เป็นส่วนตัวของท่านอยู่แล้วนะคะ ได้เงินส่วนนั้นก็เอามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่า บางอย่างนะคะ เมื่อตอนที่เจอโควิด ก็เงินสถาบันพระมหากษัตริย์มากมายเหลือเกินที่มาช่วยคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนรถนะคะ ปฐมพยาบาลต่างๆนั้นนะ เครื่องช่วยหายใจ อู้สารพัดค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์ช่วยจริงๆ ก็ฝากสื่อนะคะ มองเห็นส่วนนี้ด้วยนะคะ อย่าหลับตาแค่ข้างเดียว มองเห็นแค่ สิ่งที่ตัวเอง เชียร์ สิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็นนั่นแหละค่ะเนาะ ก็หวังว่า คนไทยทุกคนจะช่วยกันนะคะ นำเสนอสิ่งที่เป็นจริงในสังคมเนี่ยให้ทุกคนทั่วโลก ให้คนไทยทุกคนเปิดหูเปิดตา ถ้าใครที่ยังหลับหูหลับตาปล่อยไปค่ะ เพราะนั่นเขาบอดมาจากข้างในแล้วนะคะ เขาไม่อาจจะมองเห็นสิ่งใด ของสถาบันพระมหากษัตริย์เลยล่ะค่ะ เขาจะมองเห็นแต่สิ่งที่เขาอยากจะให้เป็นนั่นแหละค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ